ช่างหลายคนบอกเลยครับว่านิวตัน ยี่สิบห้า เครื่องดัดเหล็กตัวเล็กตัวนี้ใช้งานดัดเหล็กได้ดีเลย ใช้งานง่ายแบบนี้แล้วก็สะดวกมากครับ ดัดได้ทั้งหมดเหล็กเล็กเหล็กใหญ่เหล็กปอกเหล็กข้ออ้อยวางใช้งานดัดท้ายรถกระบะกันได้เลย แต่ถ้าอยากใช้งานสะดวกแบบนิวตัน ยี่สิบห้า แต่ว่าต้องดัดเหล็กใหญ่ขึ้น และอยากได้แรงมากขึ้นเนี่ยขยับจากตัวนี้เป็นนิวตัน สามสิบสอง ตัวใหญ่ขึ้นโต๊ะกว้างขึ้น ดัดเหล็กได้ใหญ่ขึ้นถึงเหล็ก ดี บี สามสิบสอง แบบนี้ แต่ยังใช้งานง่ายเหมือนเดิม หน้าตาเหมือนเดิม แต่ตัวใหญ่ขึ้น แรงมากขึ้น และนี่คือเครื่องดัดเหล็กนิวตัน สามสิบสอง ครับ ยกได้ สี่ คน และเป็นเครื่องดัดเหล็กนิวตันรุ่นที่เล็กที่สุดที่ดัดเหล็กได้ถึง สามสิบสอง มิลครับ ดูครับหน้าตาเหมือนเจ้านิวตัน ยี่สิบห้า และมีอุปกรณ์ตัดไฟดูดมาให้ด้วยเหมือนเดิมครับ ปลอดภัยเบิ้ลเหล็กได้ครับทีละสองเส้นอย่างนี้ การปรับเหมือนกันครับยังง่ายใช้การหมุนปรับสไลด์แบบนี้ครับไวและไม่ยุ่งยาก ปรับแต่งมุมดัดองศาได้ละเอียดด้วย ลูกดัดเหล็กก็มีมาให้ครบทุกชุดครับ ตั้งแต่ดัดเหล็กปอกเล็กๆ ไปจนถึงดัดเหล็ก สามสิบสอง มิลเลยครับ นิวตัน ยี่สิบห้า ดีแบบไหนตัวนี้ดีเหมือนกันและคูณสองไปครับ เพราะกำลังเขามากขึ้นโต๊ะก็ใหญ่ขึ้น แต่น้ำหนักกับขนาดที่ใหญ่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเพื่อวางเหล็กและรองรับเหล็กขนาด สามสิบสอง มิลได้ครับ งานใครมีเหล็กเส้นขนาดตั้งแต่ สิบหก มิลขึ้นไปเยอะๆเนี่ยรุ่นนี้ถือว่าเหมาะเลยครับ สะดวก แต่ถ้างานเราเป็นงานส่วนใหญ่ดัดเหล็กปอกเหล็ก สิบสอง เหล็ก สิบหก ประมาณนี้เป็นส่วนใหญ่ อาจจะมีเหล็ก ยี่สิบ หรือเหล็ก ยี่สิบห้า มาบ้างเนี่ยนิวตัน ยี่สิบห้า ตัวเนี้ยก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ สะดวกง่ายคล่องตัว เลือกตามงานก็ได้เลยครับ เครื่องดัดเหล็กนิวตัน ยี่สิบห้า มีทุกรุ่นให้ลองใช้งาน สอบถามเครื่องดัดเหล็กนิวตันและเครื่องตัดเหล็กนิวตันได้เลยครับ